สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ Easy Life My Way อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาทานอาหารกับเพื่อนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The Pizza Company สาขาโลตัสปากช่องค่ะ เมนูแรกก็จะเป็นสปาเกตตี้แซลมอน และไข่กุ้งผัด pink rosé cream ค่ะทุกคน ชื่อเมนูยาวมาก แต่รสชาติก็อร่อยนะคะ อร่อยสมชื่อเลยค่ะทุกคน เนื้อปลาแซลมอนอร่อยมากเลยค่ะ เส้นก็เคลือบซอสมานัวอร่อยค่ะ จานที่สองก็เป็นเมนู Pork chop นะคะ สเต็กหมู น่ากินมาก ส่วนจานนี้ก็จะเป็นพิซซ่าพัฟนะคะ ซีฟู้ดชีสพัฟ วันนี้ที่มากินกันนะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์จากทางร้านใดๆเลยนะคะ วันนี้ก็เพื่อนใจดีเลี้ยงค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนมากๆเลย ใจดีพามากินอาหารอร่อยๆนะคะ ไม่ได้มากินอาหารที่นี่นานมากเลยนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆที่เพื่อนชวนมากินค่ะทุกคน วันนี้ก็มีความสุขมากเลยค่ะ ทุกคนได้กินอาหารอร่อยๆนะคะ ก็อาหารที่นี่ก็จานใหญ่นะคะทุกคน หน้าตาอาหารก็น่ากิน รสชาติก็อร่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดชีสพัฟนะคะทุกคน นี่หน้าตาน่ากินมาก มาสองคนนะคะ สั่ง3เมนูค่ะ ชีสยืดๆ อุ๊ย ชีสเยิ้มๆ มาร้อนๆเลยค่ะ เราก็ชอบใส่ซอสมะเขือเทศนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นพริกป่นค่ะทุกคน ใส่ทั้งซอสมะเขือเทศ ใส่ทั้งพริกป่นค่ะ อันนี้ออริกาโน ออริกาโนป่นนะคะ ออริกาโนนี่ชอบมาก กลิ่นหอม กัดไปคำแรกอร่อยค่ะทุกคน วันนั้นที่กินจำได้เลยว่า เป็นรสชาติ ที่ไม่เลี่ยนนะคะ เป็นซีฟู้ดที่ไม่เลี่ยน อร่อยมากๆ นี่ก็ เพลิดเพลินไปกับอาหารนะคะ แล้วก็คุยกันเพลินเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จัดร้านได้สวยงามนะคะ มีภาพวาดสวยๆเลยค่ะ มองว่าจะเป็น สไตล์ อิตาลีอะไรประมาณนี้ค่ะ ภาพวาด อร่อยค่ะทุกคน ใครที่ชอบซีฟู้ดเมนูนี้น่าจะถูกใจ Pork chop จิ้มแจ่วนะคะทุกคน อร่อยค่ะ ก็มีสลัดแล้วก็มี เฟรนช์ฟรายมาด้วยนะคะในจานนี้ วันนี้ก็ อร่อยอย่างที่ตั้งใจมากินเลยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน ส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุขโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ